สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิงดาว แชนแนล วันนี้ ตะวันขึ้นก่อนใครในสยาม อิงดาวตื่นแต่เช้า ก็เลย ลุกมาถ่าย ภาพตะวันจะขึ้นนะคะ ใกล้จะขึ้นแล้วล่ะ บรรยากาศยามเช้าดีมากค่ะ เย็น เย็นออกจะหนาวเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะทุกคน ตื่นมาขอให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บป่วย เงินไหลนองทองไหลมาเช้าวันนี้ สวัสดีค่ะ